เรียนท่านประธานที่เคารพ เรียนนางสาวรสนา โตสิตระกูล สมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร ในฐานะสมาชิกรัฐสภา คดีนั้นคงจะไม่อารามพระคาถามากนะคะก็อยากจะเข้าสู่ประเด็นเลยเพราะเนื่องจากก็ดึกแล้ว ดิฉันเองอยากจะบอกความรู้สึกนะคะว่าการตีความของศาลโลกในครั้งนี้ดิฉันรับไม่ได้ นะคะรับไม่ได้จริงๆนี่คิดว่าในปี สองพันห้าร้อยห้า นั้นเนี่ย ประเทศไทย เราเสียปราสาทพระวิหาร ด้วยกฎหมายปิดปาก เอาละ ในเมื่อ เราต้องอยู่ในประชาคมโลก เราก็ยอมรับที่จะปฏิบัติตาม แต่มาถึงปีนี้ดิฉันคิดว่าการตีความ ของศาลโลกในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่การตีความฮะมันเป็นการขยายความ เราสูญเสียปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า แต่มาปีนี้ ศาลโลกตีความให้เราเสีย ทั้งภูเขาเลย นะฮะซึ่งนี้คิดว่า เอาละวันนี้ต้องบอกตามตรงนะคะว่า ออกจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วก็มีความรู้สึกกังวลใจนะคะ ที่กังวลใจเพราะมีความรู้สึกว่า คนไทย เราก็เป็นคนที่ในด้านหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเป็นม้าอารีนะใจอารี แต่ในด้านหนึ่งนี้ฉันคิดว่า คนไทยนี่ก็ไม่ใช่คนชาตินิยมเท่าไหร่ แล้วก็นิสัยก็เป็นแบบพวกไฟไม่ฟาง คือห้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราบอกว่าตอนที่เราเสียปราสาทพระวิหาร ในปี สองพันห้าร้อยห้า เราบอกว่าเราจะต่อสู้ทุกวิถีทางในการที่จะเอาคืน แต่ตลอดห้าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา เราไม่เคยทำอะไรเลย เราไม่เคยทำอะไรเลย ในขณะที่ เวลานี้เนี่ย คนไทยรวมถึงหลายๆคนสมาชิกในสภาด้วยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเอาละ เราควรจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ในบางส่วนนักวิชาการข้างนอกที่พูดกันว่า เอ้ยเราก็เสียมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตอนนี้เราก็ไม่ได้เสียอะไร ซึ่งดิฉันเองมีความรู้สึกว่า ในด้านหนึ่งนี่นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี เราก็ไม่ต้องการมีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่คนไทยก็ไม่ควรจะทำตัวเป็นม้าอารี จนในที่สุดเนี่ย ก็ถูก เขายันออกมาจากข้อของตัวเอง ดิฉันเองบอกตามตรงนะคะว่าในส่วนของชาวกัมพูชานั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ดิฉันเองในด้านหนึ่งก็รู้สึกว่า คนกัมพูชาไม่ได้เห็นบุญคุณคนไทย ในยามที่เขาเกิดศึกสงคราม คนไทยให้ความช่วยเหลือทุกอย่าง เปิดโอกาสให้เข้ามา ในขณะที่ การเข้ามาของเขานั้นเนี่ย ก็วางแผนการนะคะ คือในด้านหนึ่งดิฉันคิดว่า ระหว่างคนกัมพูชาถึงแม้ดิฉันจะไม่พอใจเขาในการที่เขาไม่รู้จักบุญคุณของคนไทย เขาเข้ามาอาศัยร่มบรมโพธิสมภารแต่ไม่ควรทำตัวเหมือนกับว่า คนไทยเป็นม้าอารีเข้ามาแล้วมายึดคอกเลย แต่ในด้านหนึ่งถ้าเปรียบเทียบระหว่างนักการเมืองของเขากับนักการเมืองไทย ดิฉันก็คิดว่านักการเมืองของเขานั้นเนี่ยเห็นแก่ประโยชน์บ้านเมืองมากกว่านักการเมืองของเรา และการเมืองของกัมพูชานั้นเนี่ยแม้ว่าเขาจะเกิดศึกสงคราม แต่ นักการเมืองของเขาที่จับเรื่องนี้เขาเกาะติดมาตลอดห้าสิบปีที่ผ่านมา ในขณะที่คนไทยไม่ได้มีการเกาะติด เราไฟไหม้ฟาง มีอารมณ์แล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไร นะคะ ดิฉันคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่า เรา การพื้นที่ ตามที่ครม.เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า กำหนดไว้ แต่ การกำหนดพื้นที่เหล่านั้นการเกณฑ์การเขตเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปไหนเพราะอะไร อย่ามาอ้างเลยว่าเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยผลประโยชน์ แถวชายแดนนั้นเนี่ย มันก็เป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองท้องถิ่นข้าราชการและอาจจะรวมไปถึงนักการเมืองระดับชาติก็ได้ กรรมาธิการ ศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลนะคะ เราได้ทำเอกสาร เกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมา เป็นเรื่องที่มีคนร้องเรียนข้าราชการที่ทุจริตประพฤติมิชอบ ซึ่งไม่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร จนทำให้เราเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ นี่คิดว่าถ้าหากว่านักการเมืองหรือข้าราชการไม่รับเงินใต้โต๊ะ ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็ทำอะไรไปโดยไม่คิดภาพรวมเนี่ย วันนี้เราอาจจะไม่ต้องมาสุ่มเสี่ยงกับ ในเรื่องการเสียดินแดนเสียอธิปไตยนะคะ เพราะอะไรคะ ถ้าหากข้าราชการ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่มีหรือ ที่ชาวเขมรชาวกัมพูชาจะมาสร้างวัด จะสามารถทำถนน จากบ้านโกมุยขึ้นมาถึงปราสาทพระวิหาร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ เอาละสิ่งนั้นดิฉันเองคิดว่าเราต้องยอมรับนะคะว่า ไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย เราเองเนี่ย เราสู้เขาไม่ได้ ในแง่นี้ แล้วก็อีกประการหนึ่งนี่คิดว่าในเรื่องของดินแดนไม่มีประเทศไหนยอม แต่ประเทศไทยเราหลายส่วนยอมนะฮะความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยเนี่ยน้อยกว่าคนกัมพูชามาก เพราะว่าปราสาทพระวิหารนั้นเนี่ยมันเป็นการเมืองสำคัญ ของ คนกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมมือร่วมใจของเขามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวมากกว่าเรา แต่เราเนี่ยอาจจะอ้างเรื่องเอาเรื่องผลประโยชน์เอาเรื่องความสงบสุขของชาวบ้าน เป็นเครื่องบังหน้าหรือเปล่าดิฉันสงสัยในเรื่องนี้นะคะและอีกประการหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ย นายแพทย์เจตเสียธานนท์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะท่านพูดถึงคุณวีระ ทางญาติเขาเพิ่งโทรมานะคะว่า เขมรทางกัมพูชาเนี่ย มีจดหมายไปถึงญาติเลยว่าไม่อนุญาตที่จะปล่อยตัว ดิฉันเองคิดว่าเราเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนกัมพูชา ให้ความช่วยเหลือในระหว่างที่เขาเดือดร้อน แต่กับกรณีของคนไทยเนี่ยดิฉันไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมกัมพูชาถึงได้ใจไม้สารกรรมขนาดนั้น อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แต่ในกรณีเรื่องที่ยังขอกลับมาที่ประเด็นของศาลโลก ในการตีความ ดิฉันเห็นว่านี่ไม่ใช่คำพิพากษา ในการที่เราจะยอมรับนะคะ ดิฉันเห็นว่ามันเป็นการตีความ พื้นที่อาณาเขตรอบๆปราสาท อันที่จริงแล้วดิฉันหวังว่าศาลจะไม่รับตัดสินในเรื่องนี้รับตีความในเรื่องนี้ แต่การตีความในเรื่องนี้เนี่ยนะคะและขยายความไปจนจากการที่เราเสียปราสาทตัวปราสาทพระวิหารกลายเป็นเสียทั้งภูเขา แล้วการเสียทั้งภูเขานั้นเนี่ยความหมายคือ ศาลโลกกำลังพยายามที่จะทำให้การขึ้นทะเบียนมรดกโลก ของกัมพูชานั้น ได้ผลสมบูรณ์ นะคะ ดิฉันเองเห็นว่าในกรณีนี้เนี่ย ต้องตั้งคำถามนะคะว่าคำตัดสินของศาลโลกนั้นเนี่ย ที่อ้างถึง การขึ้นทะเบียนมรดกโลก และบอกว่าคนไทยจะต้องร่วมมือกับกัมพูชาในการที่จะปกป้องมรดกโลกทั้งที่การขึ้นทะเบียนมรดกโลกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของกัมพูชาเพียงฝ่ายเดียว นะ ดิฉันเองเนี่ยนะคะอยู่ในสภานี้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ตั้งแต่ตอนที่เรามีปัญหาเรื่องจอยคอมมูนิเก้ แล้วก็ปล่อยให้กัมพูชาไปขึ้นทะเบียน มรดกโลกแต่เพียงลำพังเราเคยไปถามทางยูเนสโกนะคะและจากการติดตามเรื่องต่างๆในช่วงนั้นเนี่ย ข้อมูลที่ดิฉันจำได้นะคะเพิ่นท่านนัดประชุมกระทันหันดิฉันไม่มีโอกาสค้นข้อมูล สิ่งที่ยังจำติดอยู่ใน สมองของดิฉันก็คือว่าการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารของยูเนสโกนั้นเป็นการขึ้นทะเบียนอย่างมีเงื่อนไข เพราะการขึ้นเพียงตัวปราสาทโดดๆนั้นเป็นไปไม่ได้ จะต้องมีพื้นที่โดยรอบ แล้วก็การที่พื้นที่โดยรอบนั้นอยู่ในประเทศไทย เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรายอม ที่จะให้มีการจัดการพื้นที่ตรงนั้น เพื่อการขึ้นทะเบียนของกัมพูชาเพียงฝ่ายเดียว ยูเนสโกมี มติว่าการขึ้นทะเบียนอย่างมีเงื่อนไขนั้นเนี่ยจะให้เวลา กัมพูชาสองปีนะคะ คือภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะต้องจัดการเจรจากับไทยให้เรียบร้อยในเรื่องพื้นที่โดยรอบ ถ้าหากว่าไม่สามารถจัดการเรื่องพื้นที่โดยรอบได้ ก็ให้ถือว่าการขึ้นทะเบียนนั้นเนี่ยเป็นโมฆะ จากปีห้าสามจนถึงปีห้าหก เหตุใด ยูเนสโกจึงไม่เพิกถอน การขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร แล้วกลายเป็นว่า ศาลโลกมาตัดสิน เพื่อที่จะให้มีพื้นที่จัดการโดยรอบของตัวปราสาท เพื่อให้กัมพูชานั้นได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกอย่างสมบูรณ์ นี่คิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องผิดปกติมากนะคะ เป็นเรื่องที่ผิดปกติมากดิฉันเอง อยากจะ อยากจะฟันธงนะฮะจริงๆอยากจะบอกว่า อดไม่ได้ที่จะคิดว่าแต่จริงๆเนี่ยอยากจะพูด ตรงไปตรงมามากกว่านะว่า เราผ่านยุคการล่าอาณานิคม ด้วยการใช้ปืนไฟต่างๆเข้ามา ในยุคสมัย รัชกาลที่ห้า เราก็ต้องเจอกับ กองทัพของมหาอำนาจเข้ามายึดครอง เข้ามาข่มขู่เมืองไทย เราต้องยอมแลก ดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง กับจังหวัด ตราดจันทบุรี เรายอมเสียดินแดนหลายส่วนเพื่อที่จะรักษา ส่วนของประเทศเท่าที่มีอยู่ในขณะนี้ นิ้นคิดว่าจากการที่ อาณาเจ้าอาณานิคมทั้งหลายลุกลานด้วยกำลังอาวุธ เมื่อเรามา มาอีกยุคหนึ่งเราก็เริ่มเราก็คิดว่าอาณานิคม เปลี่ยนยุคใหม่มาเป็นการลุกลานทางเศรษฐกิจ แต่ก็โดยแบบซีวิไลหน่อยคือ การทำให้มันมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มาถึงวันนี้ดิฉันคิดว่า อาณานิคมยังไม่หมดนะฮะ การล่าอาณานิคมมาในรูปแบบใหม่ คือใช้เรื่องวัฒนธรรม มาเป็นตัวนำหน้า ดิฉันคิดว่ากัมพูชานั้นเนี่ยยังเป็นพื้นที่ยังเป็นตลาดสำคัญสำหรับมหาอำนาจที่จะเข้ามาแสวงหาประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนในเรื่องการก่อสร้างรวมไปถึงทรัพยากรต่างๆรวมไปถึงทรัพยากรในเรื่องของปิโตรเลียมทั้งในทะเลทั้งในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ดิฉันคิดว่าการที่ศาลโลกนั้นเนี่ย ตัดสินในกรณีนี้เพื่อให้ กัมพูชาสามารถขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารได้นั้นเนี่ย มันเป็นการรวมหัวกันสมคบคิดกัน ดิฉันขอฟันธงอย่างนั้นเลยนะว่าเป็นเรื่องการสมคบคิดกันระหว่างมหาอำนาจ ที่จะยึดครองพื้นที่แถบนี้แล้วก็ประจวบกับนิสัยของคนไทยฮะที่เราก็ไม่ได้เป็นคนชาตินิยมอะไรเท่าไหร่ เรายังไงก็ได้เราก็อาจจะอ้างว่าเพื่อความ สัมพันธ์อันดีความสงบ แต่ความสงบนั้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า หรือว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ นะของกลุ่มการเมือง และสิ่งที่น่าสนใจที่ยังรู้สึกว่ามีเงื่อนงำเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ศาลโลกบอกว่ามีภารกิจมาก ไม่สามารถตัดสินคดีในปีนี้ขอเลื่อนไปเป็นกุมภาพันธ์ปีหน้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่แล้วอยู่ๆก็เอาละ จะอ่านคำตัดสินแล้ววันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน อันนี้มาสอดคล้องกับ การที่เรามีการผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ ในสภาแห่งนี้หรือไม่ ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญหนึ่งเก้าศูนย์นี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดนะฮะ สมาชิกรัฐสภาซึ่งเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ได้รับอำนาจ ตามรัฐธรรมนูญ ให้สามารถตรวจสอบ แทนประชาชน ในการกำหนดกรอบต่างๆที่ประเทศชาติเนี่ยจะต้องไปเจรจากับ คนอื่นเขา ปรากฏ สมาชิกรัฐสภาทั้งหลายพร้อมใจกันสละสิทธิ์อันนั้น ให้กับฝ่ายบริหารเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก สละสิทธิ์แล้วยังไปตัดสิทธิ์ชาวบ้านเขาด้วย โดยเฉพาะอย่างกรณีนี้เนี่ยยิ่งว่ามันมีความชัดเจนนะฮะที่ ระบุไว้ว่าถ้าเป็นกรณีเรื่องดินแดน ถ้าอะไรที่มันไม่แจ้งชัดไม่ต้องมาเข้าสภา แล้วก็ไม่มีตัดระบบในเรื่องการที่ประชาชนจะมีโอกาสเข้าถึงข้อมูล มีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นมีโอกาสที่จะได้รับฟังตามระบบการทำประชาพิจารณ์ นี่คือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดูแล้วมันมันทำให้อดสงสัยไม่ได้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันอยากจะขอพูดตรงไปตรงมาว่าประชาชนในเวลานี้ไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพราะว่า พี่ชายของท่าน ก็ไปเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซน แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวเนื่องกัน มีญาติพี่น้องที่ไปเกี่ยวดองกัน นี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้สังคมไทยเกิดความสงสัยนะคะ และข่าวเมื่อเร็วๆนี้ที่ว่านายพล ท่านหนึ่ง ของกัมพูชา ออกมาบอกว่า พี่ชายของท่านนายกเนี่ย ก็จะมาลงทุนขุดเจาะน้ำมัน พร้อมกับบริษัทเพร์ลออยล์ ซึ่งอันนี้ยังเป็นเรื่องที่พูดได้อีกมากนะแต่ว่าดิฉันเองไม่มีเวลาที่มาพูดในส่วนนี้ในวันนี้ ด้วยเหตุนี้นิ้งคิดว่าในกรณีนี้นะคะ จากสิ่งที่เราเคยบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของเรา แล้วเราก็ถูกกฎหมายปิดปาก จนในที่สุดเราต้องเสียตัวปราสาทพระวิหารไป เราต่อสู้กันในกรณีว่าเรา กัมพูชามาต่อสู้เพื่อจะครอบครอง พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร เราก็มัวแต่ไปสนใจตรงประเด็นนั้น นี่คิดว่านักการเมือง ของกัมพูชาเขาฉลาดกว่าเรานะคะ แล้วก็ศาลโลกที่บอกว่าการตีความนั้นเนี่ยตีความในพื้นที่เล็กๆอันนี้ก็เป็นการลวง เล็กๆเล็กๆนะคะพอมอนทลี่ไอ้ยอดเขาตรงนั้นเนี่ยพื้นที่เล็กๆแต่มันเป็น prime area มันเหมือน เพชรเม็ดงามที่เป็นหัวแหวน ที่สำคัญที่สุดมันเล็กมากอะ แต่มันสำคัญที่สุด คนไทยจะถูกหลอกอย่างนั้นเหรอคะให้เขาบอกว่าเล็กๆเท่านั้นเองอย่าไปสนใจมากเลยคุณจะเสียนิดเดียวแล้วเวลานี้คนไทยจำนวนหนึ่งก็รู้สึกคล้อยตามนะอุ้ยจะไปอะไรกันนักหนาเสียนิดๆหน่อยๆจะเป็นอะไรกัน นี่คิดว่าถ้าเรายอมในวันนี้นะคะเราก็ต้องยอมไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาที่กัมพูชาเขาเรียกร้อง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเย็นนึกถึงเวลาคุณตัดหวายนะฮะคุณต้องตัดเผื่อไว้ เพราะว่าเมื่อคุณตัดแล้วเนี่ยมันจะหดสั้นลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารนั่นแหละเพื่อเขาจะสามารถขึ้น ทะเบียนมรดกโลกได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากเมื่อสมบูรณ์แล้วเขาก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากนานาชาติมันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน บรรดามหาอำนาจทั้งหลายที่ต้องการเข้ามาลงทุน ในประเทศกัมพูชา ซึ่งยังเป็นดินแดนที่ยังน่าจะบริสุทธิ์อยู่ใช่ไหมฮะ ยังมีอะไรให้ ชาติมหาอำนาจมากอบโกยได้อีกเยอะ แต่การกอบโกยของเขามันมาล่วงล้ำอธิปไตยของเรา แล้วเราก็บอกไม่เป็นไรนิดหน่อย ดิฉันเองไม่ได้ต้องการให้เมืองไทยต้องไปรบกับใครนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเพื่อความสมัครสามัคคียอมก็เถอะ ท่านก็ระวังท่านจะเป็นม้าอารี ถูกถีบออกไปจากคอกของตัวเองในที่สุด เพราะว่ากัมพูชาไม่ได้ต้องการเพียงแค่นี้ เมื่อสักปีสองปีก่อนก็ประกาศตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดก็ของเขา หรือต่อไปก็อาจจะมาถึงลพบุรีเลยด้วยหรือเปล่าคะ คือถ้าเรายอม ยอมไปแล้วเมื่อปีศูนย์ห้ายอมอีกท่านก็ต้องยอมไปเรื่อยๆและดิฉันขอบอกไว้นะคะว่า รัฐบาลเนี่ยยังไม่ควรจะทำอะไรทั้งสิ้นในเวลานี้ การที่จะให้ทหารถอนออกมาหรือจะทำอะไรในการที่จะแสดงการยอมรับ ดิฉันคิดว่าเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบอกว่าท่านไม่เคยพูด ว่าจะยอมรับ แต่ที่จำได้คิดว่าท่านเคยพูดนะ พร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาล เดี๋ยวดิฉันไปหาคำพูดมานะฮะถ้าท่านยืนยันว่าท่านไม่เคยพูดนะคะ ถ้าดิฉันหาได้เนี่ย ท่านจะยอมสละตำแหน่งไหม และดิฉันคิดว่าในเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีและครอบครัวของท่านเนี่ยถูกสงสัยในเรื่องการไปมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องตรงจุดนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่าทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเขาไม่ไว้วางใจ คือเราจะเสียอะไรหรือยังไงแต่เราถ้าคิดว่าเรามีรัฐบาลที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ อันนั้นประชาชนยังพอยอมรับได้แต่เวลานี้เนี่ยมันไม่น่าไว้วางใจอะค่ะ ดิฉันเองยังคิดว่าที่จริงแล้วเนี่ยในสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดเหตุขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่เรื่องพรบเนียโทษสุดซอยมาแล้วเนี่ย สังคมไทยถูกลักหลับไปแล้วเนี่ยเวลานี้เรากำลังจะถูกลักไก่เพิ่มอีกอันหนึ่งหรือเปล่า นะฮะ ที่จริงเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศนะคะเดี๋ยวฉันคิดว่า นายกรัฐมนตรีในต่างประเทศเขาลาออกนะคะ ไม่ได้ให้ยุบสภานะคะลาออกแล้วก็หาคนใน พรรคของท่านน่ะขึ้นมาเป็น อาจจะสามารถลดความรู้สึกระแวงแคลงใจไม่ไว้วางใจได้ นะคะ ดิฉันเองก็ขอพูดในความรู้สึกอันนี้ค่ะว่าดิฉันไม่เห็นด้วย และดิฉันคิดว่าคนไทยก็ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าการแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเก้าศูนย์นั้นเนี่ย ยังอยู่ในกระบวนการ ที่ยังไม่ได้สำเร็จในการที่จะแก้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตาม การพิจารณาเรื่องนี้จะต้องไม่ใช่พิจารณาเพียงแค่มาตราหนึ่งเจ็ดเก้า เพียงมาประกอบพิธีกรรมในสภา มารับฟังแล้วมีใครฟังมั้งฮะ ไม่มีใครฟัง จัดพิธีกรรมเพียงเพื่อรู้ว่าอ่า ให้สมาชิกรัฐสภามาพูดแล้ว แล้วก็จบแล้วก็ไปตกลงกันอย่างนั้นหรือ เน้นคิดว่าท่านจะต้องนำเรื่องนี้เข้ามาใหม่ เสนอกรอบเจรจา จุดยืนของคนไทย ว่าจะทำอะไรกับกรณีนี้ แล้วเข้ามาพิจารณาตามมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ ต้องเปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสรับทราบในเรื่องนี้อย่างจริงจัง ดิฉันก็ยังจะหวังนะฮะว่า คนไทยเนี่ย จะไม่ทำตัวเป็นม้าอารี ให้เขาเบียดเข้ามาเรื่อยๆเบียดเข้ามาเรื่อยๆจนในที่สุด เราต้องยกคอกทั้งคอกให้เขาไป ก็ขอฝากเอาไว้นะคะว่าหวังว่าวันนี้เป็นการรับฟัง ถึงแม้ท่านจะฟังหรือไม่ฟังก็ตาม ถึงแม้จะประกอบพิธีกรรมใช่หรือไม่ก็ตาม แต่ถึงอย่างไรท่านต้องนำเข้ามาใหม่ ตามมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ และคณะกรรมการที่พิจารณาต้องเป็น เจ บี ซี เพราะเป็นเรื่องเขตแดน ไม่ใช่ เจ ซี ไม่ใช่ไปเอา พ่อค้าหรือไม่อะไรไปเที่ยวเจรจากัน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะว่าการรับฟังในวันนี้ไม่ถือว่าเป็นการรับฟังแล้วสภายอมรับแล้วก็แล้วกันไปแต่จะต้องเอากลับเข้ามาใหม่ตามมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ ขอบคุณค่ะ
เชิญ เชิญท่านทูตวีรชัยเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ เอ่อกับผมขอเรียนชี้แจงหลายๆประเด็นในช่วงหลังนะครับที่มีคำถามนะครับ คำถามที่ถามกับผมว่าจะเสนอแนะอะไรต่อรัฐบาลก็ อันดับแรกผมจะเสนอแนะว่าเราต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับจนถึงบัดนี้ยัง เป็นการศึกษาเบื้องต้นเท่านั้นแล้วก็โดยเฉพาะในประเด็น วรรคที่เก้าสิบแปดว่า จะทำอะไร กับกับคำบรรยายนั้นได้บ้างนะครับ ในการที่จะเอามาลองพลิกดูว่าเส้นจะออกมาหน้าตาอย่างไร เพื่อเตรียมข้อเสนอแนะสำหรับท่าทีของไทยนะครับ จากนั้นก็ ก็คงจะเสนอรัฐบาลให้ให้เจรจากับกัมพูชานะครับเพราะว่าข้อเก้าสิบเก้าก็ชัดอยู่แล้วว่าให้ไปเจรจานะครับ คำถามเกี่ยวกับว่าเส้นจะเป็นยังไงจะเสียอะไรเท่าไหร่หรือไม่ขณะนี้เนี่ยคงยังเร็วเกินกว่าที่ผมจะให้ความเห็นได้นะฮะ คงต้องประชุมกับที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญแผนที่ ในรายละเอียดจริงๆครับอันนี้เพราะว่าคำบรรยายของศาลเนี่ยอ่านแล้วก็ยังคิดว่าออกได้หลายทางนะครับ ในเรื่องคำถามที่ว่าได้มีการ อ้างถึงแถลงการร่วม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่จัดทำสมัย รัฐบาลท่านนายกสมัครใช่หรือไม่นะครับคำตอบคือ ใช่ครับกัมพูชาฝ่ายกัมพูชานำมาอ้างบอกว่า แถลงการร่วมปี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย แปลว่าเรายอมรับสิทธิ์ของเขา ฝ่ายไทยก็ได้ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อ้างแต่เราก็โต้ตอบไปนะครับว่า จริงๆแล้วการขึ้นทะเบียน ตัวปราสาทเป็นมรดกโลก ภายหลังจากแถลงการร่วมอันนั้นน่ะ ไม่ได้มีส่วนใดของทรัพย์สินที่ขึ้นทะเบียนล้ำเส้นมติคณะรัฐมนตรีเข้ามานะครับไม่ได้เป็นการที่ไทยไปยอมรับสิทธิ์อะไรของเขานะครับ คำถามที่ว่าหลักภูมิศาสตร์เป็นกฎหมายระหว่างประเทศได้หรือไม่ ในบางกรณีก็มีครับการที่ใช้หลักภูมิศาสตร์ แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะเช่นเช่นเรื่องเขตทางทะเลเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศจะอยู่บนพื้นฐานทางภูมิศาสตร์โดยแท้จริง นะครับไม่รวมถึงเรื่องอื่นๆเช่นเศรษฐกิจหรือ การพิจารณาว่าประเทศนั้นมีสถานะอย่างไรทาง ทางด้านการเงินหรืออะไรเป็นต้นนะครับ แต่ว่าในเรื่องเขตแดนทางบก ก็มีอยู่บ้างนะครับทีนี้ประเด็นของคดีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องเขตแดนเป็นเรื่องของอธิปไตยเหนือปราสาทนะฮะซึ่ง การที่ศาลนำหลักภูมิศาสตร์เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ศาลวันนี้หรอกครับเป็นศาลตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นแหละครับที่นำเข้ามาเพราะว่าได้นิยาม พื้นที่พิพาทไว้ในลักษณะที่เป็นตัว promontory ซึ่งเราก็พยายามต่อสู้ในคดีนี้โดยดึงท่านไปที่วรรคสองในหน้า สิบห้า ของคำพิพากษาเก่าแต่ท่านศาลปัจจุบันก็ยังตีความโดยใช้ การบรรยายดั้งเดิมของศาลในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับคือตัว promontory เองนะครับ แล้วก็คำถามว่าศาลโลกเป็นผู้มาปักปันเขตแดนด้วยหรือคือถ้าเผื่อเป็นคดีเขตแดนก็เคยมีครับเคยทำท่านก็ทำมาแล้วแต่ก็ผมก็ย้ำว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีเขตแดนเป็นคดีอธิปไตยเหนือปราสาท ซึ่งท่านไม่ควรจะทำแล้วก็จริงๆแล้วถ้าหากไปอ่านให้ดีนะฮะว่า เก้าสิบแปด ก็ไม่ได้มีตรงไหนบอกว่าท่านมากำหนดเขตแดนนะครับ แม้ว่าในความเห็นในคำแถลงของผู้พิพากษากิโยมจะว่าอย่างนั้นแต่ผมได้เรียนแล้วว่าท่านเป็นความเห็นท่านเดียวไม่ใช่ความเห็นของศาลเพราะฉะนั้นก็ต้องถือตามนั้น ถ้าว่ากันตามศัพท์กฎหมายก็คือสิ่งที่กำหนดโดยให้เป็น res judicata และสิ่งที่ตัดสินโดยศาลเนี่ยในวรรค เก้าสิบแปด นั้นน่ะไม่ใช่เขตแดนนะครับเป็นขอบเขตของบริเวณใกล้เคียงปราสาทนะครับ ส่วนประเด็นว่าศาลโลกเคย บอกว่าจะตัดสินปีหน้าแล้วก็มาเลื่อนเร็วขึ้นอันนี้จริงๆแล้วต้องชี้แจงเป็นข้อเท็จจริงครับว่าศาลไม่เคยแจ้งเราเลยแจ้งเราทีเดียวก็ สิบเอ็ด พฤศจิกาตามที่เราได้ประเมินมาตลอดนะครับว่าประมาณครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกา ที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวเนี่ยเป็นเรื่องของการคาดคะเนนะฮะการคาดคะเนอันเกิดจากว่า จู่ๆก็มีการขอมาตรการชั่วคราวของคอสตาริกาในคดีกับนิคารากัวแทรกเข้ามาในตอนต้นเดือนตุลา ผู้เชี่ยวชาญผู้ฉันทัดกรณีก็เลยบอกว่าศาลต้องทิ้งงานทุกอย่างมาทำมาตรการชั่วคราวในของคอสตาริกาก็เลยประเมินกันว่าเอ๊ะแบบนี้ศาลจะต้องเลื่อนไปแต่ปรากฏว่าท่านก็ไม่ได้เลื่อนนะครับแล้วท่านก็แจ้งเราครั้งเดียวทีเดียวเลยว่าสิบเอ็ดพฤศจิกาครับขอบคุณครับ
ครับท่านสมาชิกครับมีผู้ยื่นความจำนงที่จะอภิปราย